เฮ้ยเราต้องนั่งขำกันเองเลย
เออ
ทุเรศสัตว์อะเป็นพวกกระบวนการอะ
เฮ้ยอยากไม่ออกกล้อง
เฮ้ยกูไม่อยากมีส่วนร่วมเฮ้ย
กูไม่เอาอ่ะ
ยังยัง
โอ้ยยังแม่ง
แม่งไม่เกี่ยว
ถ่ายเพียบ
ถ่ายไปเยอะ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 
อ่ะ
ตัวการตัวการ
ตัวการครับ
การไม่ไม่รู้เรื่องกับมึงเลย
เออปากแข็งไว้ปากแข็ง อันนี้ถ่ายวิดีโอเฉยนะครับไม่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 มีส่วนร่วมอะไรทั้งสิ้นนะครับ ดู
ปวด
นี่
น่าจะเป็นพวกสาธิตเพราะมีรูปไปเที่ยวกับพวกม่อนหนึ่งโอเทสองบักบิ๊ก
นี่ มอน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 
ใครวินิจฉัย
อะไรอะเทอร์โบสเฟียร์ยังไงวะ
เออแม่งรูปมึงมันเป็นรูปไปเที่ยวแล้วเป็นของพีชเลยนะ
เออ
โบเซียก็แจม
ไม่น่าจะเพจสร้างใหม่เพราะเพื่อนเยอะ
มอนมอนมอนเปลี่ยนมอนเลยเปลี่ยนมอนเลย
โบเซียก็แจมไง
ผมมาแล้ว เดี๋ยวผมลบให้ คือตอนนี้แม่งไปได้เกมนักสืบโอเทสเนี่ยนะ
คือแม่งอยู่ท้ายเหลือมึงคนเดียวบิ๊กคือเพื่อนคนหลักสุด
เฮ้ยแปดพันเอ็ดแล้วเฮ้ย
วงการใหญ่ครับหัวหน้าวงการครับ
ถ้ามึงเปลี่ยนเป็นนภัสแม่งความลับแม่งแตกอะ
เออ
นภัสแม่งรู้อะ
เอาบอกโพสต์หน่อย
ปริญญาลิสกาวิท
หาหนังสือก่อนเฮ้ย
กูไม่ไปแลบเลยไหมพี่ขี้เกียจ
ได้
จะแบบ